ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ทุกคนที่กำลังฟังคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสอนรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เป็นคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะของครูทรายนะคะ อันนี้เราเป็นคลิปวิดีโอที่มีการเรียนการสอนเฉพาะกิจในช่วงของการปิดเรียนกรณีพิเศษนะคะ ค่ะ อันดับแรกเนาะเราก็มาทบทวนกันก่อนนะคะ ใบงานใบแรกที่ครูให้ไปนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกนามนะคะ มีความหมายของเอกนาม มีเอกนามที่คล้ายกันนะคะ มีเรื่องของการบวกเอกนาม เรื่องของการลบเอกนาม ทีนี้เรามาทบทวนกันนิดนึงนะคะ เผื่อที่ใครที่จะเก็บคลิปวิดีโอนี้ไว้ทบทวนบทเรียนของตนเอง เพราะว่าเปิดเทอมมานะคะ เราก็จะมาเรียนซ้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เป็นผลดีสำหรับคนที่ไม่ได้ short note เอาไว้นะคะ ก็สามารถเก็บคลิปวิดีโอนี้แล้วมาเปิดฟังได้นะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ทบทวนก่อนนะคะ ทบทวน ทบทวนของเราก่อน เรื่องแรกก็คือเรื่องของเอกนามนะคะ เอกนามคืออะไร เอกนามคือนะคะ เป็นการคูณนะคะ เรียกว่าอยู่ในรูปการคูณดีกว่า อยู่ในรูปการคูณนะคะ ระหว่างตัวเลขและตัวแปรนะคะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าเลขชี้กำลังของตัวแปรเนี่ยนะคะ เป็นจำนวนเต็มบวก เป็นจำนวนเต็มบวก และศูนย์เท่านั้น ใช้คำว่าเท่านั้น เอกนามอยู่ในรูปของการคูณนะคะ ระหว่างตัวเลขและตัวแปร เน้นบรรทัดสุดท้ายเลขชี้กำลังของตัวแปร ต้องเป็นของตัวแปรเท่านั้นที่เป็นจำนวนเต็มบวกและศูนย์ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ห้าเอ็กซ์ ยกกำลังสอง ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะคะ เป็นเอกนามซึ่งอยู่ในรูปของการคูณนะคะ ระหว่างตัวเลขกับตัวแปรแล้วก็เลขชี้กำลังเนี่ยนะคะ ยังเป็นจำนวนเต็มบวก ถ้าเป็นเลขเจ็ด เลขเจ็ดเฉยๆเนี่ยก็เป็นเอกนามเช่นเดียวกัน ซึ่งทำไมเลขเจ็ดจึงเป็นเอกนามนะคะ เขาบอกว่าเจ็ดเนี่ยนะคะเจ็ดสมมุติว่าเจ็ดคูณ x ยกกำลังศูนย์ไอ้ x ยกกำลังศูนย์เนี่ยนะคะมันมีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นเจ็ดคูณหนึ่งก็จึงได้เจ็ดเพราะฉะนั้นเจ็ดตัวเดียวเนี่ยจึงเป็นเอกนาม หรือนะคะหรือถ้าเป็น สิบสอง x ยกกำลังห้าส่วนด้วย x ยกกำลังสามอันเนี้ยถ้ามองเผินๆเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อกี้ครูอธิบายว่ามันจะต้องอยู่ในรูปของการคูณระหว่างตัวเลขกับตัวแปรนะคะอันนี้บังเอิญว่ามีการเป็นเศษส่วนเศษส่วนหมายถึงการหารนะคะทีนี้ถ้านักเรียนดูดีๆว่าไอ้สองตัวเนี้ยนะคะมันอยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่สามารถแปลงได้นะคะแปลงได้หมายความว่ามันทำให้เป็นผลสำเร็จได้ซึ่งมันจะเขียนได้ว่า สิบสอง x ยกกำลังห้านะคะไอ้ฐานเหมือนกันเนี่ยหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันมันจะได้ สิบสอง x ยกกำลังสองซึ่งจะกลายเป็นพหุนามเอ้ยโทษมันจะกลายเป็นเอกนามทันทีนะคะอันนี้เราเราเป็นเรื่องของเอกนามซึ่งอันนี้เราเรียนในห้องเรียนแล้วอันนี้ครูทบทวนให้เฉยๆนะคะอ่าแล้วก็ในใบงานอันแรกที่เราเรียนไปนะคะก็คือเป็นเอกนามคล้ายเอาเอกนามคล้ายเอกนามจะคล้ายกันก็ต่อเมื่อมีตัวแปรชุดเดียวกันมีตัวแปรชุดเดียวกันนะคะเลขชี้กำลังเลขชี้กำลังของตัวแปรเท่ากันตัวแปรแต่ละตัวด้วยแต่ละตัวเท่ากันนะคะเอกนามเขาเรียกว่าเอกนามคล้ายนะคะเอกนามคล้ายเอกนามจะคล้ายกันก็ต่อเมื่อมีตัวแปรชุดเดียวกันเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวเท่ากันยกตัวอย่างเช่นนะคะ ห้า x กำลังสองกับ หก x กำลังสองมีตัวแปรเหมือนกันคือตัว x แล้วก็มีเลขชี้กำลังเหมือนกันก็คือเลขสองนั่นเองหรือนะคะ ห้า เอ็กซ์ วาย กับเศษหนึ่งส่วนสอง y x อันเนี้ยเป็นเอกนามที่คล้ายกัน เพราะว่ามันมีตัวแปรชุดเดียวกันคือ x y การคูณสามารถเขียนสลับที่ได้นะคะ จะเอา x ขึ้นก่อนก็ได้ เอา y ขึ้นก่อนก็ได้นะคะ นี่เรียกว่าเอกนามคล้ายนะคะ ส่วนใบงานอันแรกก็จะมีเรื่องของการบวกเอกนาม การลบเอกนามนะคะ การบวกการลบเอกนามจะบวกจะลบกันได้ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อ จะต้องเป็นเอกนามที่คล้ายกันมันถึงจะบวกจะลบกันได้นะ อันนี้ครูข้ามตัวอย่างไปเลยเนาะนะคะ เพราะเราทำแบบฝึกหัดแล้วเรียบร้อย ทีนี้ในใบงานนะคะ ใบงานที่ครูให้ไป ใบงานที่ครูให้ไปเนี่ยมันมีเป็นเรื่องของการคูณนะคะ การคูณ การคูณเอกนาม กับพหุนาม เอกนามเรารู้แล้ว ทีนี้มีคำนี้เกิดขึ้น มีคำว่าพหุนาม อันนี้คือเรื่องเรื่องที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ พหุนามครูขออธิบายความหมายของพหุนามก่อน พหุนาม พหุนามคืออะไร พหุนามก็คือเขียนในรูป การบวกลบเอกนาม ตั้งแต่สองเอกนาม ขึ้นไป อ่ะ ครูยกตัวอย่างพหุนามนะ x ยกกำลังสองบวก สอง x นี่เรียกว่าพหุนาม ก็คืออยู่ในรูปของการบวกลบเอกนามตั้งแต่สองเอกนามขึ้นไป x กำลังสองคือเอกนาม สอง x ก็คือเอกนามนะ หรือลบห้าบวก สาม x ลบ x ยกกำลังสอง แบบนี้เราเรียกว่าพหุนาม เขียนอยู่ในรูปของการบวกการลบเอกนามตั้งแต่สองเอกนามขึ้นไป อันนี้หนึ่งเอกนาม อันนี้หนึ่งเอกนาม อันนี้หนึ่งเอกนามนะคะ เราเรียกว่าชุดเนี้ยทั้งชุดเนี่ย ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ย เราเรียกว่าพหุนามนะคะ อ่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่องของเราเลย การคูณ การคูณนะคะ การคูณเอกนามกับพหุนาม เอานี้ก่อน การคูณเอกนาม กับเอกนามก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปพหุนาม การคูณเอกนามกับเอกขอโทษ การคูณ เออขอโทษ ถูกแล้วถูกแล้ว การคูณเอกนามกับเอกนามนะคะ ยกตัวอย่าง สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง คูณกับ ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังห้า การเขียนติดกันแบบนี้นะคะ หมายถึงการคูณกันนะ การเขียนติดกันแบบนี้หมายถึงการคูณกันนะลูกนะคะ หรือหนังสือบางเล่ม หนังสือบางเล่มเขียนแบบนี้ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง แล้วก็มีจุดอยู่แบบนี้ ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังห้า ไอ้จุดตัวเนี้ย จุดเนี้ย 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 ตรงกลางเนี้ย หมายถึงการคูณนะคะ บางหนังสือบางเล่มก็เขียนหนังสือบางเล่มก็ไม่เขียน แต่ว่าให้เรารู้ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย เขียนติดติดกันแบบเนี้ย หมายถึงการคูณกัน ทีนี้อันนี้หนึ่งเอกนาม อันนี้หนึ่งเอกนาม เวลาเราคูณนะคะ เอาตัวเลขคูณตัวเลข ห้าคูณสองมันจะได้สิบ x กำลังสองคูณ x กำลังห้า ฐานเหมือนกัน ฐานก็คือ x นะฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ ฐานเหมือนกัน นำเลขชี้กำลัง มาบวกกัน ฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน x ยกกำลังสองบวกด้วยห้าจะได้คำตอบสุดท้ายคือ สิบ x ยกกำลังเจ็ด เป็นคำตอบสุดท้าย นี่เรียกว่าการคูณเอกนามกับเอกนาม หรือครูยกตัวอย่างอีก ลบ ห้า เอ็กซ์ คูณกับลบ x ครูบอกว่าให้เอาตัวเลขคูณตัวเลขใช่ไหม อันนี้คือลบห้า อ้าวครูไอ้ตัวนี้มันไม่เห็นมีตัวเลขเลย ในทางคณิตศาสตร์จะไม่เขียนเลขหนึ่งไว้ข้างหน้าตัวแปรนะคะ ครูเคยสอนไปแล้ว เพราะฉะนั้นอันเนี้ยนะคะ อันข้างหน้า x เนี่ยมันก็มีความหมาย มันก็มีความหมาย เดี๋ยวครูเปลี่ยนปากกาก่อนนะ มันมีความหมายว่าตัวเนี้ยมีเป็นเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ ลบห้าคูณลบหนึ่ง ลบคูณลบได้บวก ตัวนี้ x คูณ x นะคะเลขชี้กำลังเหมือนเดิมไม่เขียนเนี่ยมันก็คือเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ มันจะได้ x ยกกำลังสองแบบนี้นะคะ การคูณเอกนามกับเอกนามเนาะ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันนะคะ การคูณ ครูขอเปลี่ยนกระดาษก่อน การคูณอ่ะครูอธิบายใบงานแล้วเนาะ ใบงานที่ครูให้ไปนะคะใบงานเป็นใบงานที่ ที่สิบไหมถ้าครูจำไม่ผิด ที่ครูถ่ายเอกสารให้ไป ครูขอดูแป๊บนึงเนาะใบงานที่เท่าไหร่ ใบงานที่ ครูหาไม่เจอน่าจะเป็นใบงานที่สิบแหละถ้าครูจำไม่ผิดนะ นะคะใบงานที่สิบเป็นเรื่องของการคูณเอกนามกับพหุนามทีนี้ครูยกตัวอย่างเลยแล้วกันเนาะ นะคะ ยกตัวอย่าง ครูยกตัวอย่างเนาะการคูณเอกนาม สอง เอ็กซ์ อันนี้คือเอกนามพหุนาม สาม เอ็กซ์ บวก ห้า เอ็กซ์ เอาง่ายๆก่อน นะคะวิธีการคูณเราก็เอา สอง เอ็กซ์ คูณ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ คูณกับ ห้า เอ็กซ์ อันแรกนะคะ สอง เอ็กซ์ คูณกับ สาม เอ็กซ์ อันนี้คือวงเล็บใหญ่เนาะ บวกใส่เครื่องหมายบวกนะ สอง เอ็กซ์ คูณกับ ห้า เอ็กซ์ นะ สอง เอ็กซ์ คูณกับ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ คูณกับ ห้า เอ็กซ์ สอง คูณ สาม สอง สาม หก x คูณ x ได้ x ยกกำลังสอง นะคะ ตัวนี้ สอง คูณกับ ห้า ได้บวก สิบ เอ็กซ์ ยกกำลังสอง เห็นไหม บังเอิญว่าคำตอบมันไม่ใช่คำตอบสิ้นสุดแค่นี้คำตอบเนี่ยมันตอบว่า สิบหก เอ็กซ์ ยกกำลังสอง สิบหก มาจากไหน บังเอิญว่าไอ้ หก เอ็กซ์ กำลังสองกับ สิบ เอ็กซ์ กำลังสองเนี่ยมันเป็นเอกนามที่คล้ายกันนะคะ เอกนามที่คล้ายกันก็คือมีตัวแปรชุดเดียวกันเลขชี้กำลังเหมือนกัน เราก็เอามาบวกกันได้ เอามาบวกเฉพาะ ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า อันนี้ในกรณีที่ ตัวแปรเหมือนกันเนาะ ถ้าในกรณีที่ตัวแปรไม่เหมือนกันบ้าง อ่ะ ห้า x y คูณกับลบ สอง x ลบ ห้า x y ขั้นแรก ห้า x y คูณกับลบ สอง x y อ่ะครูใส่วงเล็บ ห้า x y คูณกับลบ สอง x ใส่วงเล็บใหญ่ปิดบวก วงเล็บ ห้า x y ตัวนี้เป็นลบก็เอาลบมาด้วยนะ ลบ ห้า x y ตัวนี้ ห้า ไปคูณลบสอง ห้าคูณลบสองกลายเป็นลบ สิบ x คูณ x ได้ x กำลังสอง ตัว y ไม่มีตัวคูณใส่เหมือนเดิมปกติ ทีนี้มาดูวงเล็บนี้นะคะ จริงๆแล้ววงเล็บนี้มันจะต้องเป็นลบ ยี่สิบห้า ห้า คูณกับลบห้า มันได้ลบ ยี่สิบห้า ตัวนี้บวกไปคูณลบ เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ต้องเป็นลบ ยี่สิบห้า x คูณ x ได้ x กำลังสอง y คูณ y ได้ y ยกกำลังสอง ข้อนี้ตอบแค่นี้ เพราะว่าสองอันนี้ไม่ใช่เอกนามที่คล้ายกัน ถึงแม้จะมีตัวแปรชุดเดียวกันก็จริง แต่เลขชี้กำลังของตัวแปรไม่เท่ากันนะคะ อ่ะ ดูอีกตัวอย่างสุดท้ายละ เพราะว่าตั้ง สิบหก นาทีแล้วเนาะ ตัวอย่างสุดท้ายเลยนะคะลบ x บวก ห้า x กำลังสอง y คูณกับลบ x ทีนี้เอกนามอยู่ข้างหลังบ้าง ถ้าเอกนามอยู่ข้างหลังไม่ต้องตื่นเต้น เอาคูณย้อนไป ตัวนี้ ตัวแรก ตัวแรก มันเป็นลบ x ลบ x ตัวนี้ก่อนนะคะ นะคะ คูณด้วยลบ x ที่มาจากตัวหลัง ใส่เครื่องหมายบวกขั้นทุกข้อ ทุกข้อ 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 ครูใส่เครื่องหมายบวกขั้นไว้ก่อนนะ เห็นไหมครูใส่เครื่องหมายบวกขั้นไว้ก่อน มาตรงนี้ มาถึง มาถึงตรงนี้ครูอธิบายไปแล้วเนาะว่าทำไมมันถึงเป็นเครื่องหมายลบ เพราะว่าบวกคูณลบได้ลบ อ่ะ ครูใส่เครื่องหมายบวกขั้นเสมอนะคะ ใส่วงเล็บปีกกาไว้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ มันจะเป็น ห้า x กำลังสอง y คูณกับลบ x ใส่เครื่องหมายปิด ตัวนี้ลบ x คูณลบ x ครูบอกแล้วว่าไม่มีตัวเลขอยู่ข้างหน้าหมายถึงมันมีเลขหนึ่งนั่นเอง ลบคูณลบได้บวก บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง x คูณ x ได้ x กำลังสอง นะคะ ตัวนี้ แล้วก็เรามาดูตัวนี้ ห้า คูณลบหนึ่งใช่ไหม มันเป็นลบหนึ่ง ลบ กับบวกเจอกันตัวนี้จะกลายเป็นลบ หนึ่ง x กำลังสองคูณ x ได้ x กำลังสาม ตัว y ไม่มีตัวคูณให้ใส่มาเหมือนเดิม ทีนี้ข้อนี้ยังไม่เป็นคำตอบที่สมบูรณ์ คำตอบที่สมบูรณ์จริงๆ ก็คือ x กำลังสองลบ x กำลังสาม y ไม่ต้องใส่เลขหนึ่งเข้าไป นะคะ ไม่ต้องใส่เลขหนึ่งเข้าไป เอาล่ะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอก็ไม่สั้นเนาะ เกือบ ยี่สิบ นาที เป็นคลิปที่ครูอธิบายเรื่องการคูณเอกนามกับพหุนาม แล้วก็บังเอิญได้ทบทวนด้วยนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่ได้ฟัง ถ้าไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนส่งข้อความมาหาครูได้ในเวลาตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเนาะ เพราะว่าเราจะได้ อธิบายกันในช่วงเวลากลางวันนะคะ เจอกันใน ไลน์นะคะ เฉพาะกิจม หนึ่ง ของเรานะคะ แล้วก็ส่วน เวลาที่ครูจะนัดส่งก็เดี๋ยวครูจะบอกอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ